แต่พุทธเนี่ยดูเรียบๆไม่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 เด่น แต่ คานลอยตัวแล้วเปิด เปิดให้เป็น และเจาะปกติถ้ำโดยทั่วไปจะเจาะจากหน้าถ้ำเข้ามา นี่มันคือการจับจับเรียบขึ้น ก็วันหนึ่งก็ไปสร้างความเดือดร้อนชาวบ้านก็เดือดร้อน ในความเชื่อมหายานก็ถือว่าพระพุทธเจ้าทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ยใช้คำว่ามีมากมาย มากกว่าเม็ดทรายใน มหาคงคานาทีหรือมหาสมุทรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ามากมายมากกว่าเม็ดทรายในมหาคงคานาทีก็เพราะว่า ความหมายของมันก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันอนาคตที่จะมาตรัสรู้เนี่ย
มากต่อมาก
มันนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นงานแกะสลักงานประติมากรรมหรือว่าจิตรกรรมเนี่ยของพุทธแบบมหายานวัชรยานเนี่ยมักจะนิยมแกะสลักพระพุทธเจ้าจำนวนมาก
มหายานแต่ว่าถ้ำนี้จะสมบูรณ์ที่สุด
ท่านผู้ชมครับใน อี พี ที่สอง หรือตอนที่สองนี้ จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณ ว่าท้าวเวสสุวรรณคือใคร มีหน้าที่อย่างไร ณ ถ้ำทางพระพุทธศาสนาหมายเลขสอง ในหมู่ถ้ำเอลโลรา ประเทศอินเดีย กับพระสมุสิทธิโชค สิทธิชโย พระธรรมวิทยากรถ้ำอชันตาเอลโลรา และดำเนินรายการโดยพระครูจริยสารธรรม เชิญท่านติดตามรับชมครับ
อ่าตอนนี้เรามาอยู่ถ้ำที่เท่าไหร่แล้วหน้าถ้ำ
หน้าถ้ำหมายเลขสองครับ
หมายเลขสองนะ
สอง
ตรงนี้ทำไมต้องต้องมายืนตรงนี้แล้วผมเห็นตรงนี้มีฝาผนังปิดอยู่ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ในอดีตเนี่ยมีการขุดเจาะเข้าไปเป็น เป็นถ้ำน้ำนะในหนังสือพุทธสถานวิหารถ้ำเนี่ยเราเพิ่ม
อืม
เราเพิ่มถ้ำเข้าไปด้วยอีกอีกหนึ่งถ้ำ
อืม
นอกจากจะมีถ้ำวิหารถ้ำเจติยะแล้วเนี่ยยังมีถ้ำน้ำด้วยครับ
ทำน้ำด้วย
ถ้ำน้ำก็คือ
คือไว้บรรจุน้ำ
หลายคนเนี่ยไม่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 ค่อยได้สังเกตว่าถ้ำแต่ละถ้ำเนี่ยมักจะมีการ ขุดขุดเจาะเป็นบ่อน้ำไว้ด้วยด้านหน้าถ้ำ
อืม อืม
เมื่อกี้ถ้ำหมายเลขหนึ่งที่เราไปเนี่ยด้านหน้าตรงนู้นนะครับก็จะมีมีมีบ่อน้ำอยู่ด้วยเพราะว่ารัฐมหาราชตะแห่งนี้นะครับมันเป็นพื้นที่แห้งแล้งครับอาจารย์
ก็มี อ่า อืม อืม
แห้งแล้งก็คือขาดน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันการอยู่อาศัยของพระภิกษุเนี่ย
ต้องมีที่เก็บ
อันนี้เป็นเป็นเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะว่า
อืมอืม
ว่าอะไรรู้ไหมฮะ ว่ามีการอยู่จริง
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าบางคนบางคนเข้าใจว่าถ้ำเนี่ยเป็นการสร้างโชว์หรือเปล่า
ถ้าถ้าถ้า เออเออ เออเออ
สร้างเพื่อ
จะมีคนมาอยู่เลยอืม
งานงานศิลปะหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วการมีน้ำเนี่ยหนึ่งประการที่หนึ่งก็คือในช่วงการขุดเจาะถ้ำเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำ
อืม เพราะเป็นองค์ประกอบเป็นตัวช่วย
อ่าเป็นองค์ประกอบสำคัญในการขุดเจาะถ้ำสองก็คือน้ำเนี่ย
อืมอืม
เวลาเขาจะขุดเจาะถ้ำเขาต้องขุดเจาะบ่อน้ำก่อน เพราะว่าเขาต้องการสำรวจ สำรวจเนื้อหินก่อนว่าเนื้อหิน
อืม
ข้างในเนี่ยมันมันมีความแข็งแข็งแรงขนาดไหนเพียงพอที่จะขุดเจาะเข้าไปเป็นถ้ำได้หรือเปล่าแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย
อ๋อ อืม
ถ้ำน้ำเนี่ยหรือว่าบ่อน้ำเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไร ก็จะกลายในในที่สุดเนี่ยก็จะกลายเป็นบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำสำหรับการ ที่พระภิกษุนะครับเวลาท่านมาจำพรรษาใช่ไหมครับอาจารย์ อย่างน้ำตกอย่างเงี้ยนะครับอย่างมองมองเข้าไปตรงเนี้ยจะเป็นน้ำตก
ครับจะมีน้ำมีมีน้ำตกอยู่ตรงนี้
แต่น้ำตกตรงเนี้ยเนี่ย มันก็ตกไปใช่ไหมครับ <laughs> ตกไปไม่ไม่มีการเก็บรักษาเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย
มา เออหมดไป
ตรงนั้นท่านก็อาจจะเอาน้ำน้ำในช่วงฤดูฝนหรือว่าน้ำตกเนี่ยนะครับเอามาเก็บสะสมไว้ตรงนี้เพื่อใช้สำหรับอุปโภคบริโภคเอาง่ายๆนะครับใช้ดื่มใช้กินใช้ทำภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็จะจะจะมาใช้น้ำที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นหลายๆหลายๆถ้ำเนี่ยก็จะมีการขุดบ่อน้ำเอาไว้เพื่อเพื่อความสะดวกสบายและความเป็นอยู่ที่
อืม อืม อืม
สะดวกนะครับนะสะดวกในการในการดำรงชีพหรือว่าในการเป็นอยู่ของพระภิกษุเดี๋ยวเรา
ในการเป็นอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดู ในในห้องที่สอง
เข้าไปถ้ำหมายเลขสองนะครับ
อ่า ถ้ำหมายเลขสองนะเรียกเรียกหมายเลขเนาะ
ก็เป็นการกำหนดโดยหมายเลขนะครับ
อืม
การกำหนดโดยหมายเลข
ก็มีทางขึ้นเหมือนกับขึ้นโบสถ์วิหารหรือว่าเจดีย์ พุทธสถานที่สร้างไว้ข้างนอก
ตอนนี้ถ้ำหมายเลขสองเนี่ยมันจะดูแปลกไปเพราะว่าดูคล้ายๆกับเป็นบันไดขึ้นแดนสุขาวดีคือเป็นตรงนี้เขาจะเจาะเขาจะแกะสลักเป็น
อ๋อ
แดนพุทธเกษตรหรือว่าสุขาวดีแต่เราจะสังเกตว่าคล้ายๆกับเป็นการยกยกฐานสูงขึ้นมา
อืม แม่
คล้ายๆกับว่าบ้านเราคือต่อไปก็คือน้ำ
ยกพื้น
น้ำท่วมนะป้องกันน้ำท่วมนะครับพื้นพื้นไม่สูงเท่าไหร่
เออ
ตรงนี้พอพอเราขึ้นมาแล้วตรงนี้มันเหมือนเป็นการยกสูงขึ้นมาเป็นดินแดนพุทธเกษตรเป็นดินแดนสวรรค์นะครับเหนือ
อืม
เหนือโลกมนุษย์ขึ้นมา
อืม
นึกออกไหมฮะที่ตรงนี้มันจะสูงเดี๋ยวพอเข้าไปข้างในปุ๊บอ่ะมันจะเป็นการ เล่าเรื่องราวที่ประทับของพระพุทธเจ้าในดินแดนสวรรค์หรือว่าดินแดนนิพพานดินแดนพุทธเกษตรนะครับตรงนี้แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นทวารบาลนะครับ ทวารบาลคือผู้เฝ้าประตู
อืม
นะผู้เฝ้าประตูก็คือ
เทวดาผู้เฝ้าประตู
จริงๆ เท้าประตูก็คือท้าวจริงๆคนไทยเราจะเรียกท่านว่าท้าวเวสสุวรรณหรือไวสรวรรณแต่ว่าในในอินเดียตั้งแต่ยุคแรกเลยเนี่ยจะเรียกท้าวเวสสุวรรณว่าท้าวกูเวนหรือว่ากูเปละ
อืม อืม กุเวนกุเวละอืม
กูเปละหรือว่ากูเวนท่านท่านสั่งสมบารมีมาในเรื่องโชคลาภนะ
อืม
แล้วก็ได้รับพรจากพระพรหมให้เป็นผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติในพื้นแผ่นดินในพื้นปฐพีทั้งหมดเนี่ยเป็นหน้าที่ของท้าวท้าวเวสสุวรรณ อ่าแต่ว่าในในมหายานนะครับจะเรียกท่านว่าท้าวชัมพละท้าวชุมพล
อืม
แล้วก็ท้าวปัญชิกะ
อืม
ปัญจิกะ นะครับแล้วก็บางท่านก็เรียกเรียกท่านว่าธรรมะธรรมบาล
อืม
แปลว่าผู้รักษาธรรมผู้คุ้มครองธรรม
อ่าอ่าผู้คุ้มครองธรรม
อ่าแต่นี้ในในฝ่ายมหายานหรือวัชรยานเนี่ยจะยกท่านขึ้นเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเลยนะครับสังเกตว่าท่านจะมีการสวมชฎามงกุฎ
มา อืม
คือมีมีมีมงกุฎนะครับนะ เป็นกิริตะมงกุฎเป็นชฎามงกุฎเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นระดับพระโพธิสัตว์นะครับในฝ่ายมหายานเนี่ยยกขึ้นยกท่านขึ้นเป็นธรรมปาลผู้เฝ้า คุ้มครองประตู ที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าตลอดจนถึงเป็นธรรมบาลผู้รักษาธรรมแล้วก็เป็นผู้ประทานพรในสถานะเป็นโลกบาล
อืม อืม
ทีนี้ ขอ สรุปนะครับสรุปเรื่องของท้าวเวสสุวรรณไว้ไว้เป็นหลักว่าท่านมีหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับหน้าที่ของท่านเนี่ยจะมีอย่างน้อยอยู่
อืม
สรุปไว้สี่บานครับอาจารย์
อืม
หน้าที่สี่บาน
บานที่หนึ่ง
บานที่หนึ่งก็คือเป็นธนบาล
ธนบาลคือ
ธนบาลคือท่านเป็นผู้คุ้มครองทรัพย์รักษาทรัพย์
ทรัพย์ ธนนิทรัพย์
อ่าธนะแปลว่าทรัพย์ก็คือทรัพย์สมบัติในพื้นแผ่นดินปฐพีทั้งหมดอยู่ในความคุ้มครองดูแลของท้าวเวสสุวรรณเพราะฉะนั้น
อืม เออเออ อืมจะธนบาล
เพราะฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณส่วนใหญ่อ่ะเขาจะท่านจะต้องท่านจะต้องมีภาณะเป็นพวกหมูป่าหรือว่าพังพรเพราะว่าพังพรเนี่ยมันจะมันจะชนะงู
อืม
งูจะเฝ้าสมบัติพญานาคพวกงูจะเฝ้าสมบัติเพราะฉะนั้นถ้าจะถือพังพรจะมีพังพรเป็นภาณะเพราะว่าพังพรเนี่ยมันชนะพวกงู
อืม ก็คุ้มครอง อ๋อจะเป็นที่มาของสัตว์ที่เทพใช้
แล้วก็พัง แล้วก็ แล้ว แล้วพังพรมันก็จะจะกลืนกินทรัพย์สมบัติรัตนะเอาไว้แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณมักจะถือพังพรแล้วก็คายรัตนะคือคายทรัพย์สมบัติออกมาถ้าจะถ้าคนอยากจะได้ทรัพย์สมบัติก็จะต้องให้พังพรเนี่ยคายทรัพย์สมบัติออกมาอันนี้ถือว่าธนะธนปานแปลว่าธนบาลหรือว่าธนปาละเนี่ยครับก็คือรักษาทรัพย์
อืม อืม เออ บบานที่หนึ่ง อืม คุ้มครองทรัพย์
เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่อยากได้ทรัพย์ก็ต้องมา
มาขอที่นี่
ขอพรจากท่าน
อื
สองก็คือ
ม บานที่สอง
ทวารบาล
ประตู
อ่าทวารแปลว่าประตู
อืม
ทวารบาลแปลว่าผู้เฝ้าประตู
เฝ้าประตูใครเข้าใครออก
เพราะนั้นเราจะเห็น เราจะเห็นท้าวเวสสุวรรณที่ด้านหน้าประตูทางเข้า
อืม เออเออ ไม่น่าเราที่ที่วัดวัดแถวจังประเทศไทยเราเยอะมากเลย
อ่าตรงนั้นเพราะท่าน
ท้าวเวสสุวรรณเฝ้าเฝ้าประตูเข้าวัด
ท่านท่าน ท่านเป็นผู้เฝ้าหมายถึงว่าเฝ้าประตูที่จะเข้าเฝ้าพุทธเจ้าจะขึ้นไปแดนพุทธเกษตรจะเข้าแดนนิพพาน
อืม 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 อืม
หรือจะเข้าเฝ้าพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องผ่านด่าน
อืม
ท่านเสียก่อน
อืม
นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นทวารบาล
แต่บ้านแต่บ้านเรานี่ชอบทำเป็นองค์ยืน
องค์ยืนเพราะว่าของประเทศไทยเราจะได้รับอิทธิพลจากยักษ์ทศกัณฐ์จากเรื่องรามเกียรติ์
อืม อ๋อ อ๋อ
แต่ว่า original ของอินเดียเนี่ยนะครับ
นี่คือที่นี่เลย
สังเกตว่าจะต้องมี พุงพุ้ย
เออแล้วก็มีสาย
มีพุงพุ้ยอันนี้เป็นเป็นลักษณะเป็นเป็นเครื่องประดับนะครับแต่ว่าพุงพุ้ยเนี่ยอันนี้คือสัญลักษณ์สำคัญเลย
เครื่องประดับ ต้อง คือสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์คนจะร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะครับ
อ๋อ อืมต้องไม่ผอม
เจริญด้วยโภคทรัพย์จะต้องอ้วน
อ่าต้องอ้วน
เห็นไหมพระพิฆเนศอ้วนไหมครับ
อ้วน
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ต้นฉบับ original ของเทพแห่งความร่ำรวยจะต้องอ้วนทั้งหมดจะต้องมีพุงทั้งหมด
เออต้อง ต้องมีพุงใช่ไหม
อันนี้คือสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยอ่าบานที่สามคือธรรมธรรมบาล
อืม อืม รักษาธรรม
รักษาธรรมคือเวลาที่มี
อืม
พวกเดรัจฉีมาจับจ้วงพระธรรมวินัยมี
อืม ก็จะแก้
คนมาจับจ้วงพระธรรมวินัยหรือมีเอ่ออมนุษย์ทั้งหลาย
อืม
ที่มาทำลายพุทธศาสนาก็จะต้องเจอกับท้าวเวสสุวรรณคอย
ไม่เคารพ อืม คุ้มครอง
คุ้มครองต่อสู้หรือปราบอสูรปราบปีศาจทั้งหลายเนี่ยท่านก็จะทำหน้าที่เป็นธรรมบาล
อืม อืม
ส่วนบานที่สี่ก็คือเราจะรู้ว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเป็นราชาแห่งยักษ์ปกครองยักษ์เป็นจตุโลกบาลในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา
อืม อืม ทั้งหมดเลย
ท่านเป็นราชาแล้วก็ปกครองอยู่ทางด้านทิศเหนือ
ควบคุมดูแลยักษ์ทั้งหมดเลย
พวกยักษ์พวกอสูรพวกภูตผีปีศาจทั้งหลาย
อืม ต้องอยู่ในการดูแลของท่านท่านท่านเป็นฝ่ายปกครอง
อยู่ในการดูแลของท่าน เป็นจริงๆเป็นผู้คุ้มครองโลกดูแลโลกนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหลายๆวัดเนี่ยจะสร้างท่านไว้หน้าวัดเพราะว่าท่านเป็นราชาแห่งยักษ์จะเห็นว่ามีเขี้ยวเป็นยักษ์
อืมอืมอืม อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าเพราะเพราะว่าท่านเป็นผู้ปกครองยักษ์เพราะฉะนั้นการที่มียักษ์อยู่หน้าวัดก็เหมือนกับคอยคุ้มครองประทานพรทั้งประทานพรด้วยทั้งคุ้มครองปกปักรักษาสิ่งชั่วร้ายเอ่อ
อืม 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 ที่จะเกิดขึ้นจะเข้ามา
เอา
ใน
อัปมงคลทั้งหลาย
ในในสถานที่นั้น
จะไม่เข้ามาสู่พุทธสถานนั่นเอง
ถูกถูกจัดการโดย
อ่าอันนี้คือความความสำคัญของท้าวเวสสุวรรณนั่นเองครับ
อืม ท้าวท้าวเวสสุวรรณนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไป
เดี๋ยวเราจะเห็นด้านหน้าจะมีพระโพธิสัตว์ซึ่งคอยเป็นทวารบาลด้วยตรงนี้สองสององค์เนี่ยนะครับ
ที่ ทีนี้ทีนี้เรา ถ้าเรามาดูตรงประตูทางเข้า
อ่าตรงนี้ตรงนี้เขาจะมีทวารบาลด้วยแต่ว่าทวารตรงนี้เป็นเป็นพระโพธิสัตว์
อ่า อ๋อ
เป็นพระโพธิสัตว์โดยปกติแล้วเนี่ยในถ้ำเอลโลราเนี่ยมักจะแกะสลักเป็นถ้ำอาชันตาเอลโลราเนี่ยมักจะแกะเป็นเบื้องเบื้องขวาจะเป็นพระอโลกิเตศวรเบื้องซ้ายเนี่ยจะเป็นพระวัชระปาณีก็คือ
อืม
ถือว่าเป็นเป็นเป็นทวารบาลเป็นผู้คุ้มครองพุทธสถานนะครับ แต่ตรงนี้ส่วนใหญ่น่าจะโดนโดนทุบ
โดนทำลาย
โดนทุบทำลายไปนะครับ หรือว่าบางส่วนก็ กร่อนไปสึกกร่อนไปตามไปตามกาลเวลานะครับเพราะว่าถ้ำเอลโลล่าเนี่ยถือว่าเป็นถ้ำที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดครับ
อืม
เพราะว่าถ้ำ
อยู่อยู่ใกล้เมือง
ถ้ำอาจันตาเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์
อืม
ราวๆ หนึ่งพัน ปีครับ แต่ถ้ำเอลโลล่าเนี่ยมันอยู่ใกล้พระราชวังที่เดวคีรีที่ดอลาตบัดฟอร์ต
เอลโลล่า อืม อืม
และตรงนี้ก็อยู่ใกล้หมู่บ้านตรงนี้ไม่มีประวัติว่าหายไปจาก โลกใบนี้หรือหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นในยุคที่กองทัพ ต่างศาสนาหรือมุสลิมเนี่ย ยกทัพมา กรีธาทัพมาปกครองอินเดียหรือว่ามายึดในพื้นที่ที่ราบสูงเดกกันหรือรัฐมหาราชแห่งนี้เนี่ย
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยก็ถือว่า มีการเข้ามาเผามาทุบมาทำลายพุทธสถานที่นี่
อืม
ไม่ใช่แค่พุทธศาสนานะครับศาสนาเดี๋ยว
อืม อื่น
ลองไปดูศาสนาฮินดูคือถ้ำ
ฮินดูก็ถูกทำลายเหมือนกัน
ถ้ำฮินดูก็ถูกทุบถูกเผาเหมือนกันไปที่ถ้ำเชนก็ถูกทุบถูกเผาเหมือนกัน
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าจะจะ
อืม
มีแต่ถ้ำพุทธอย่างเดียวที่ถูกทำลาย
อืม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าเข้าไปชมด้านในนะครับ
เข้าไปดูข้างในสักนิดหนึ่ง อืม